สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วครูหยีนะคะเลยมีวิธีการล้างมือค่ะ มาให้ทั้งหมด 7 วิธีด้วยกันจำง่ายมากเลยนะคะคุณครูหยีจะบอกให้ อยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเด็กขาที่ปลาว่ายน้ำค่ะ เด็กเอามือถูกันแบบนี้ค่ะ ถูกันแบบนี้นะ ท่าที่1ท่าที่2เต่าค่ะเด็กขาเต่าถอดกระดองนะคะนี่ค่ะ เอา มือนะคะวางไว้ข้างบนหลังมือแบบนี้แล้วก็ถูตามซอกนิ้วแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะนั่นคือนี่ค่ะเด็กขาหนวดปลาหมึกนี่เอามือนะคะแทรกเข้าไประหว่างนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถูค่ะถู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 อย่างนี้เลยท่าที่4นะคะท่าที่หอยมุดดินค่ะเด็กขาทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถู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 อีกข้างหนึ่งด้วยนะถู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 แบบนี้เลยนะคะท่าที่5นะคะคือท่านกโผบินค่ะแบมือนี้นะคะเอาอีกข้างนึงจับหัวนิ้วโป้งมือแล้วก็ถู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  ถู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 แบบนี้เลยนะคะท่าที่6คืองูฉกใบไม้ค่ะเด็กขา อย่างนี้นะคะ ถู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 เอาเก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 าที่ฝ่ามือทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะถูถูถูแบบนี้เลยนะ ขั้นตอนที่7ขั้นตอนสุดท้ายหมาป่าออกจากโพรงค่ะเด็กขาถูข้อมือทั้งสองข้างแบบนี้นะคะถูข้อมือทั้งสองข้างแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเอาฟองออกแค่นี้มือของเราก็สะอาดแล้วง่ายไหมคะเด็กขา อย่าลืมเด็กๆจะต้องล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารและหลังทำกิจกรรมทุกๆอย่างเลยนะคะล้างมือบ่อยๆเนี่ยยิ่งดีค่ะแล้วก็อย่าลืมใส่แมสนะคะตลอดเวลาเลยนะแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ